มารสังยุต มานสสูตรที่4พระไตรปิฎกเล่มที่15 460พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เราหมดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันเป็นของรื่นรมใจแล้วแน่มารเรากำจัดท่านได้แล้ว เราหมดความพอใจในรูป ความพอใจคืออะไรเราหมดความพอใจในรูปพอใจคือสุขใจใช่ไหม พอใจยินดีพอใจสุขใจนะเราหมดความพอใจยินดีพอใจสุขใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัมผัสอันเป็นของรื่นรมใจแล้ว ของรื่นรมใจของคนทั่วไปเนี่ยโอ้ยใครได้ก็รื่นรมใจโอ้ยสุขใจชอบใจพอใจสุขใจชอบใจโอ้ยสุขโอ้ยสุข แวบหนึ่งแล้วก็หมดไปที่เหลือมีแต่ทุกข์ แต่ถ้าจริงๆมันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์อยากมันก็เป็นทุกข์ได้สมใจอยากก็ลดทุกข์แล้วก็ดีใจแวบหนึ่ง10 นาทีบวกลบละลายไปเลยโอ้ยมีกำลังโอ้ยสุขใจมีเรี่ยวแรงกำลังสดชื่นเชียวนะสดชื่นเชียว เรี่ยวแรงกำลังก็มาเชียวความสุขก็มาเชียวโอ้ยใจก็เป็นสุขเชียวสดชื่นเชียว10 นาทีบวกลบหายแวบ ที่เหลือทุกข์กลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปร่างกายก็เจ็บป่วยทำชั่วได้ทุกเรื่องไปวิบากต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกับชั่วกันโอ้โหมีแต่เรื่องร้ายๆๆมีแต่ทรมานทรมานมีแต่ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นี่แหละอันเป็นของรื่นรมใจ ของคนโง่ อันเป็นของรื่นรมใจของคนโง่ แน่มารเรากำจัดท่านได้แล้ว เรากำจัดสุขลวงนั้นได้แล้ว โอ้โห คนจะกำจัดความรื่นรมใจได้เนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย พระพุทธเจ้ารู้นะมันน่ารื่นรมจริงๆนะใช่ไหม ได้ดังใจหมายเนี่ยมันน่ารื่นรมไหม โอ้ยในโลกเนี่ย มันจะมีอะไรยอดเยี่ยมกว่ากันรื่นรมใจชื่นใจสุขใจชอบใจยินดี น่ายินดีในใจเพลิดเพลินในใจมากกว่ากันได้ดังใจหมายไหมมีไหม แบบโลกียะนะมีไหม ไม่มี ใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้าหมดอันนี้ได้นะยิ่งใหญ่ไหม สุดๆสุดๆแล้วหมดแบบหดหู่ห่อเหี่ยว หมดสภาพ หรือหมดแบบโอ้โหเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลแบบไหน แบบหมดสภาพหรือแบบมีชีวิตชีวา โอ้มีชีวิตชีวาเลยนะอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลโอ้โหมีชีวิตชีวาเลยแต่คนอื่นเวลาเขาไม่ได้อันนี้นี่เขาเบิกบานแจ่มใสหรือเขาหมดสภาพเขาหมดสภาพ แต่พระพุทธเจ้าไม่อยากได้ไม่ได้อันนี้โยนทิ้งเลยสลายทิ้งเลยแบบหมดสภาพหรือแบบ เต็มสภาพ เต็มสภาพเลยแบบเบิกบานแจ่มใสเลยใช่ไหมอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลเลยแบบเต็มใจเลย โอ้โห คนละเรื่องเลยเนาะคนอื่นพอไม่ได้เขาจะตายเอาพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นไงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล เต็มสภาพเลยนี่สภาพที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก กำจัดมารได้แล้ว นี่แหละเราหมดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันเป็นของรื่นรมใจแล้วเนี่ยมารเรากำจัดท่านได้แล้ว นี่คนไม่มีสภาวะจะคิดออกไหมว่านี่เบิกบานแจ่มใสที่ไม่มีความสุข เบิกบานแจ่มใสที่ไม่มีสุขลวง ทุกข์จริง ถ้าเป็น คนทั่วไปมาอ่านนะโอ้ยหมดแรง โอ้ยให้เราหมดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส โอ้ยหมดแรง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 และหมดแรง หมดแรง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  เขาจะแช่มชื่นไหม เขาจะแช่มชื่นไหม ไม่แช่มชื่นหรอกเห็นไหมภาษาเนี่ย ภาษาเหมือนกันเลยใช่ไหมหมด จากความพอใจ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แต่สภาวะของโลกียะกับโลกุตระเหมือนกันไหม ไม่เหมือนภาษาเหมือนกันนะ เอ้าถ้าคนโลกโลกบอกโอ้โหหมดความพอใจเลยไม่ได้ความพอใจหมดความรื่นรมใจเลยเป็นไง ผลของเขาหมดแรงเลยหดหู่ห่อเหี่ยวหมดเรี่ยวหมดแรงใช่ไหม แต่ของพุทธะเป็นไงโอ้ เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลหมดสุขลวงทุกข์จริงโอ้ยสุขลวงสุขแวบเดียวหมดที่เหลือมีแต่ทุกข์หายไปแล้วโอ้ยินดีเลยเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลเลยคนละสภาพเลยเนาะ ภาษาเดียวกันแต่สภาพคนละอย่าง เห็นไหม <coughs> อาจารย์ถึงบอกไม่มีคำอธิบายไหนหรอกที่สามารถอธิบายสภาวะได้ มุมเดียวเลยโดย ไม่สามารถคิดเป็นอย่างอื่นไปได้นี่ไม่มีหรอกไม่มี นะ มันจะต้องเอาสภาวะเป็นหลัก จึงจะพ้นทุกข์ได้ นี่ท่านเน้นไปที่กำจัดความพอใจ ความพอใจสุขใจ ความรื่นรมใจ ในสุขลวง ที่ได้ดังใจหมาย จากได้กามคุณห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสดังใจหมาย กำจัดมันให้ได้ เนี่ยมารเรากำจัดท่านได้แล้ว ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเราพระสุคตะทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้หายไปในที่นั้นนั่นเองนะหายไปเลย นะเสียใจโอ้โหหลอกไม่ได้อีกแล้วอุ้ยเคยเอาสุขลวงมาหลอกได้อุ้ยคราวนี้หลอกไม่ได้ตายละวาเฮ้ยหลอกไม่ได้อุ้ยเขารู้เท่าทันเราอีกต่างหากตายละวาไปดีกว่า อยู่ไปก็ทุกข์อยู่ไปก็ทุกข์อยู่ไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ไปก็เสพไม่ได้นะอยู่ไปก็ทุกข์ตายดีกว่าคิดแบบพุทธะดีกว่าหายไปจากความคิดเดิมเปลี่ยนมาเป็นพุทธะดีกว่าสุขกว่ายอมแพ้พุทธะ ยอมแพ้พุทธะด้วยปัญญา โอ้โห สุดยอดไหม พอทำอันนี้ได้นี่แหละนะโอ้นะ เจอเรื่องร้ายๆอะไรอะไรก็ไม่ทุกข์